กราบสวัสดีชาวแก๊งน้ำหมาทุกคนด้วยนะครับผม เอ่อเมื่อคืนนี้ผมได้ไลฟ์ไปบ้างแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีแค่ support นะครับ แล้วก็คนที่เป็น วี ไอ พี ช่องนะครับ เข้ามารับชมกันเป็นส่วนมากนะครับ มันเลยทำให้พวกโง่ๆบางคนนะครับ ไม่ได้เข้ามาดูนะครับ หรือว่าอาจจะดูแต่ไม่กล้าคอมเมนต์ถามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะเปิดให้ทุกคนได้วอกันในคลิปนี้นะครับผมมาวอกันได้เต็มที่เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมครับ ถ้าว่างแล้วจะรีบมาตอบให้นะครับ มันอาจจะนานนิดนึงทิ้งหลายชั่วโมงนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าผมไม่ได้สนใจเกมส้นตีนนี่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็คือ อ่า คือ ต้องต้องต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน เพราะว่ามีคนบอกว่าผมมาหิวแสงกับเกมนี้นะครับ ส้นตีนเถอะเกมส้นตีนนี่มีแสงอะไรให้กูหิวครับไอ้เย็ดแม่ มึงต้องโง่ขนาดไหนเนี่ยมึงคิดว่ากูจะมาเกาะกระแสเกมนี้ไอ้สัตว์เอ้ยกูอยู่ในสังคมบอร์ดเกมแล้วไอ้โง่นะครับผมไม่ได้เข้ามาผมแทบจะไม่ได้อัพคลิปลงช่องนี้เป็นชาติแล้วนะครับผมคือไอ้ที่อย่างเยอะก็คืออาทิตย์ละคลิปอะนะครับไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับที่ทั้งไลฟ์ทั้ง ลงคลิปนะครับผมผมไม่ได้หาเงินจากมันแล้วนะครับเกมนี้เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้สนใจแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับถ้าคุณอยากให้ผมกลับมานะครับผมรู้ว่าคุณต้องการให้ผมกลับมากันพวกคุณอาจจะมีความโหยหาและคิดถึงผมกันใช่ไหมเพราะว่าสีสันมันหายไปอะดิเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยไปสร้างสีสันให้พวกโง่ๆนะครับที่มันโง่จัดๆอะนะครับมันก็เลยไม่ยอมรับตัวเองว่าโง่มันก็เลยหาคนเป็นเหยื่อเพื่อให้มันรู้สึกว่าตัวเองไม่โง่นะครับเพื่อที่จะได้ให้คนอื่นโง่แทนมันนะครับไอ้โง่ เพราะฉะนั้นแล้วไม่เป็นไรครับผมเห็นมีบางคนบางร้านด้วยนะครับอาจจะเสียผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการขายสติกเกอร์หรือว่าการขาย ไอ ดี เกมนะครับผมเดี๋ยวเดือนหน้าถ้าผมเคลียร์ปัญหาของผมเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดร้านขาย ไอ ดี เกมแบบเต็มรูปแบบนะครับทุกคนแล้วผมก็จะเอากำไรไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผมต้องบอกเลยครับว่าร้านมันเอากำไรกับพวกมึงอ่ะสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้สัตว์แม่งดีสุดก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่กูให้ตัวเลขต่ำกว่านั้นครับบาง ไอ ดี กว่าจะเอาแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดือนหน้าผมจะผมมีพนักงานครับเดี๋ยวผมให้พนักงานมานั่งเป็นแอดมินคอยตอบคอมเมนต์ให้กับคนที่ต้องการซื้อ ไอ ดี และสติกเกอร์นะครับแบบราคาที่ถูกที่สุดในตลาดนะครับเดี๋ยวสติกเกอร์แม่งเจอใบละบาทกูแน่ไอสัตว์ไอหนังหมารวมไปถึง ไอ ดี เกมนะครับ ไอ ดี เกมนี่กูซื้อมาปุ๊บแล้วกูขายเลยกูขายเลยนะครับกูเอากำไรร้อยสองร้อยพอกูขายเลยนะครับแล้วให้เงินพนักงานกินขนมไป เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมกลับมาครับเดือนหน้าเดี๋ยวขอเดือนนี้ผมขอเคลียร์ปัญหาอะไรเสร็จก่อนนะครับเพราะว่าผมยังมีปัญหาของตัวเองที่ผมยังเคลียร์ไม่จบนะครับผมเพราะฉะนั้นผมไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับไม่ได้มาเกาะกระแสเกมนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะวออยากจะพิมพ์อะไรผมเสนอหน้ามาหน่อยนะครับเพราะผมไม่เห็นมีใครสักตัวเลยนะครับมีคนบอกว่าคนด่าผมเต็มเลยผมไปอ่านดูไปไล่ดูไม่เห็นมีใครเอ่ยชื่อพูดส้นตีนอะไรเกี่ยวกับผมเลยครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกแม่งอะไรโง่ไอ้เหี้ยไปแคปข้อความกูแล้วไปส่งไปทั่วไอ้สัตว์ คือผมจะบอกงี้เว้ย ผมเห็นคนโพสต์ว่าเกมจะปิดแล้วเหรอเกมจะปิดแล้วเหรอแล้วแม่งพิมพ์กันเต็มกลุ่มเลยนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อคืนเนี้ย พิมพ์กันเต็มกลุ่มเลยพิมพ์กันแบบยับยับไอสัตว์ผมก็เลยงงว่ามึงเกิดที่อะไรขึ้นเนี่ยนะครับผมก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ที่โพสต์โพสต์หนึ่งแค่นั้นเองครับ คอมเมนต์โพสต์เดียวเลยครับแล้วแม่งก็กลายเป็นว่ามันเอาไปแคปส่งต่อกันทุกโพสต์ที่คนเอ่อที่คนโพสต์กันเกี่ยวกับเรื่องเกมปิดเซิร์ฟนะครับเพราะว่ามันเป็นความโง่ส่งต่อครับผมนี่กูคิดว่าความโง่มันส่งต่อแค่พันธุกรรมนะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งส่งต่อผ่านกลุ่มแล้ว ดี เอ็น เอ ของการเล่นเกมนี้ด้วยเหรอวะไอ้สัตว์ใครอย่าเพิ่งไปติดเชื้อโง่นั้นกันนะครับไอ้หนังหมา เพราะฉะนั้นแล้วระวังความโง่เข้าตัวกันนะครับทุกคนแล้วผมก็ไม่ได้กลัวหีกลัวแตดอะไรด้วยมึงมากูไม่ขอโทษไอ้สัตว์ กูไม่ขอโทษแล้วไอ้เหี้ยไอ้พวกกระจอกไอ้สัตว์เอ้ยเพราะฉะนั้นผมไม่ได้กลัวหีกลัวแตดอะไรเลยนะครับไอ้พวกเด็กไทยหัวใจอนิเมะนะครับเด็กไทยหัวใจอนิเมะมันใช้คำว่าเด็กไทยหัวใจอนิเมะอย่างเดียวไม่ได้แล้วกูจะบอกให้คนแก่หัวใจอนิเมะก็มีไอสัตว์ใช้รูปการ์ตูนคิตตี้บ้างอะไรบ้างแต่แก่แล้วไอ้เหี้ยไอสัตว์มาถลุงกูทีเถอะกูเห็นมีคนขู่ว่าจะมาล่อกูที่ร้านยังไม่เห็นมีใครมาสักตัวไอ้หนังหมามึงก็มาดิไอ้เย็ดแม่แม่งคิดว่ากูอยู่คนเดียวมั้งไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยช่วงนี้กูฟิตด้วยไอสัตว์ไม่ได้อัปเดตตัวเองลงโซเชียลมานานแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่รู้หรอกว่ากู firm แค่ไหนช่วงนี้ไอสัตว์ไอ้หนังหมา เพราะฉะนั้นร้านไหนที่เสียผลประโยชน์หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเหี้ยอะไรกับกูนะครับผมนะเพราะโง่ไปเชื่อแค่ unofficial นะครับที่กูไม่ได้ลง official นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ากูตัดราคามึงแน่ทีเนี้ยมึงจะได้เกียรติกูได้อย่างเต็มที่นะครับผมไม่รู้ว่าผมไปทำส้นตีนอะไรนะครับแล้วบอกว่าผมไปเกาะกระแสนะครับอ่ะกูถามแค่นี้เลยมึงตอบกูให้ได้กระแสเหี้ยอะไรของเกมนี้กูถามมึงแค่นี้แล้วกูจะเอากระแสไปทำไมกูถามมึงแค่นี้ ไอ้สัตว์คลิปกูยังแทบจะไม่ลงคนบอกว่าทำคลิปเอ่อไม่มีคนดูดูทำไมไอ้เหี้ยกูทำให้ support กูดูไอ้โง่มันมีคนจ่ายรายเดือนให้ผมนะครับผมขนาดผมไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ลงคลิปบ่อยเขายังไม่เลิกกด support ผมกันเลยครับผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับผมหายแทบจะหายสาบสูญนะครับแล้วผมก็แทบจะไม่ได้คุยกับแฟนๆแล้วนะครับทั้งทางใน Discord หรือว่าในเพจนะครับผมมีโพสต์บ้างนะครับเพื่อให้มันไม่ร้างนะครับ ก็เหมือนกับมาลงช่องนี่แหละเพื่อให้มันไม่ร้างแค่นั้นเลยนะครับผมไม่ไม่ได้รู้สึกว่า ผมต้องมาเอาแสงหรือเอากระแสที่อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าร้านไหนที่บอกว่าผมเอากระแสเดี๋ยวผมไปสล่อมมันเองครับเดี๋ยวผมจะเปิดขายแน่นอนครับผมสัญญาผมเปิดขายแน่ครับเดือนหน้าอย่างช้าสุดเดือนหน้านะครับเดี๋ยวกูมาขายแน่ครับไอดีมึงโดนไอทีราคาต่ำสุดเท่าที่มึงเคยเจอมาแน่เดี๋ยวกูจัดให้ แล้วก็ ไอ ปกคลิปที่ผมโพสต์ลงเพจไปนะครับแล้วคนก็แชร์กันนะครับมันเสือกแมสนะครับมันก็เลยกลายเป็นคนมากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะมากนะครับผมผมจะบอกให้นะครับว่าเนื้อหาในนั้นน่ะผมบอกโคตรดีนะครับถ้าใครดูจะเข้าใจนะครับว่าในเนื้อหานั้นผมพูดว่าอะไรนะครับผมพูดทั้งหลักการของเกมทำไมเกมมันถึงยังไม่ปิดทำไมมันถึงยังอยู่ต่อได้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนระวังภัยเรื่องอะไรนะครับมันเป็นคลิปเตือนคลิปสอนด้วยซ้ำครับผม แม่งอ่านแค่ thumbnail แล้วไม่ดูเครื่องหมายอะไรเอ่ยไอ้โง่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมึงดู thumbnail แล้วดูเนื้อหาในคลิปครับไม่ใช่มึงดูอ่าดูแค่เขาเขียนไว้เหี้ยอะไรมึงก็ตีความตามมึงถึงได้โง่ไงล่ะเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยครับที่ใช้คำว่าโง่กับพวกคนโง่ๆแบบนี้ครับไอ้โง่ เพราะฉะนั้นเนื้อหาตรงไหนในคลิปนั้นที่ผมบอกครับว่าเกมจะปิดมึงไปดูได้เลยครับแค่กูพอกูเฉลยความจริงปุ๊บผมไม่ได้ปั่นเลยนะครับคลิปนั้นไม่มีปั่นเลยนะครับคลิปนั้นไม่ได้ปั่นเลยนะครับผมบอกก่อนที่เกมจะออกมาประกาศอีกนะครับผมเอ่อผมรู้สึกว่าผมน่าจะไปคอมเมนต์มาแล้วผมก็มาทำคลิปเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพื่อให้ทุกคนแบบไม่ต้องเอ่อตกเป็นเหยื่อหรือว่าเป็นกระแสอะไรพวกนั้นนะครับแต่ตกเป็นเหยื่อเป็นกระแสพวกมึงก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ ไอ้เหี้ยเกมมันจะปิดมึงก็ห้ามอะไรมันไม่ได้อยู่ดีนะครับถ้ามันจะปิดนะครับคุณจะไปห้ามอะไรเขาได้ครับถ้าเขาจะปิดทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับเพราะอะไรผมอธิบายทั้งเรื่องกฎหมายของเกมนะครับการเช่าซื้อนะครับนู่นนี่นั่นนะครับต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับเกมนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ได้เป็นเจ้าของมันนะครับแม้กระทั่งไอเทมในเกมเนี่ยไอตัวเหี้ยนี่มึงก็ไม่ได้เป็นเจ้าของมันเนี่ยมันเป็นการเช่าซื้อไอ้โง่เนี่ยทุกอย่างเลยเกมมันเอาคืนได้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะมันคือการเช่าซื้อนะครับมันไม่ได้เป็นการเอาเขาไม่ได้ขายให้มึงถาวรนะครับไปอ่านกฎหมายของเกมนะครับหรืออ่านกฎของเกมนะครับอ่าไปการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าครับมึงอ่านไม่ใช่อ่านแค่คำนั้นแล้วไปกดติ๊กถูกไอ้โง่ มาพูดอย่างงู้นอย่างนี้กูคิดว่ามึงไม่ได้อ่านรายละเอียดของเกมทั้งหมดหรอกนะครับเหมือนที่มึงไม่ได้ดูเนื้อหาในคลิปอะครับมึงดูแค่ปกคลิปคนส้นตีนอะไรดูแค่ปกคลิปแล้วพูดมึงนี่มึงโดนหลอกง่ายจริงๆไอสัตว์ไม่แปลกใจเลยไอ้เหี้ยที่คอลเซ็นเตอร์ชอบประเทศไทยเนี่ยเพราะว่ามีคนโง่ๆอย่างพวกมึงนี่ไงล่ะครับไอ้หนังหมามาลงเลยนะครับกูไม่ได้แคร์ไม่ได้สนหีสนแตดนะครับผมกูชอบมึงมาเลยไอ้เหี้ยกูรออยู่ไอ้สัตว์เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวผมจะสลดหรือว่าอะไรนะครับผมมีเกราะคุ้มกันดีนะครับและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับและคอยบอกผมนะครับว่าโดนด่าโดนอะไรนะครับผมก็ไม่เห็นจะมีเนื้อหาอะไรตรงนั้นเลยนะครับผมมันก็แค่คนโง่ๆแคปเรื่องโง่ๆไปส่งให้คนโง่ๆอีกทีนึงดูอีกทีนึงอะครับผมมันก็เลยเกิดความเป็นโง่วงกว้างอะครับไอ้โง่ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะพูดได้มันจะต้องมีคอมเมนต์คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าใครโง่กูจะด่ามึงครับไอ้โง่ไอ้สัตว์นี่กูพูดดักไว้เลยไอ้เหี้ยไอ้โง่ เพราะฉะนั้นแสงเสริงส้นตีนอะไรกูไม่ได้สนใจเลยนะครับผมกูไม่ได้ทำเงินจากเกมนี้แล้วเพราะฉะนั้นกูไม่ได้แคร์ครับไอ้สัตว์ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับตอนนี้ผมเห็นมีคนมาคอมเมนต์ผมแวบๆนะครับว่าเอ่อสนใจเข้ากิลเขาไหมนะครับเข้าลีกเขาไหมนะครับใน เอฟ ซี ออนไลน์นะครับทักไลน์ผมมาหน่อยนะครับผมอยากเข้านะครับพี่ตอนนี้กูติด เอฟ ซี ออนไลน์อย่างสัสๆเลยนะครับไอ้หนังหมาเพราะฉะนั้นกูไม่ได้เข้ามาเล่นเกมส้นตีนนี่สักเท่าไหร่นะครับนี่กูลงลีกโชว์ไปกูก็ยังชนะอยู่ดีกูจะบอกให้ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่เล่นกูก็ยังชนะอยู่ดีของกูกระจอกกูก็ยังชนะอยู่ดีครับไอ้หนังหมาเพราะว่าอะไรเกมมันไม่มีความพัฒนาครับไอ้สัตว์กูพูดผิดตรงไหนแม่ง meta เดิมเลยเนี่ยขนาดกูไม่ได้เล่นแม่งยังเล่นได้อยู่เลยเนี่ยไอ้สัตว์ meta ยังเดิมมึงดูนี่เนี่ยเมเรียวแม่งกี่ชาติแล้วยัง meta เดิมอยู่เลยด่านโลกเนี่ยกี่ชาติแล้วกูถามมึงแค่นี้ไอ้เหี้ยเข้าปีที่สามแล้วมั้งเนี่ยมึงก็ยังดูมึงก็ยังปกป้องเรื่องโง่ๆแบบนี้กันอีกไอ้สัตว์แทนที่จะช่วยกันพัฒนาให้เกมมันดีขึ้นไอ้เหี้ยไม่เอาครับไม่สนใจอะไรกันแล้วไม่สนหีสนแตดอะไรกันทั้งนั้นนะครับปล่อยมันนะครับเออไอ้เหี้ย ดูนี่กูจะชนะให้ดูไอ้สัตว์เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ได้กลัวไม่ได้แคร์เลยนะครับแล้วผมเปิดให้ถามให้อะไรไม่เห็นมีใครมีคำถามอะไรกับผมเลยครับไม่คาใจไม่สงสัยอะไรกันบ้างเลยเหรอครับผมมาคาใจมาสงสัยผมกันบ้างก็ได้นะครับผมจะได้ตอบนะครับไม่ใช่พิมพ์แต่เรื่องโง่ๆนะครับผมตอบได้หมดนะครับเพราะว่าผมเห็นบางคนมาคอมเมนต์แบบโง่ๆเลยครับผมมึงไม่ได้ดูคลิปแน่นอนนะครับเพราะคลิปที่ผมทำไปไอ้คลิปนั้นน่ะนะครับล่าสุดที่บอกว่าเกมกำลังจะปิดตัวหัวใจผมกำลังร้องไห้ครับมึงเห็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยไหมมันแปลมันคือเครื่องหมายคำถามซึ่งมันถามเพิ่มนะครับผมก็พิมพ์ผมก็เลยผมไม่ได้อ่าผมต้องบอกตรงว่าผมไม่ได้อะไรอะ ผมไม่ได้ปั่นเลยนะครับคลิปนั้นน่ะผมพูดดีมากๆเลยนะครับแล้วผมก็อธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนเลยนะครับในคลิปนั้นน่ะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรเป็นการโดนจิตโดนใจให้คุณได้โง่ขนาดนี้นะครับผมไม่ดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์มึงกล้าได้ยังไงวะไอ้เหี้ยกูไม่กล้านะเว้ยที่กูไม่ดูคลิปแล้วกูคอมเมนต์น่ะกูไม่กล้านะไอสัตว์มันดูเสลอไอ้เหี้ยโคตรเสลอไอสัตว์มึงไม่ดูเหี้ยอะไรก่อนเลยแล้วมึงก็คอมเมนต์มึงบ้าหรือเปล่าเหมือนมึงไม่มีสติไอสัตว์นี่ไงล่ะมึงถึงจะเป็นตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพไงไอสัตว์สุดท้ายอะไรคนพวกนี้แม่งก็จะบอกพี่ครับผมโดนสกงสติ๊กเกอร์ไปสิบบาทครับไอควายแน่ๆไอคนพวกนี้เผลอๆแม่งเคยมีประสบการณ์ด้วยไอสัตว์มึงบ้าหรือเปล่าไอเหี้ยแม่ ผมไม่คิดนะครับว่าเพื่อนร่วมเกมแม่งจะมีคนที่แบบอยู่ในเวแบบนี้หรือว่าเป็นประเภทนี้กันนะครับผมแม่งน่าเศร้าเหมือนกันนะเว้ยทุกคนที่เราอยู่ในสังคมเกมที่มันมีคนที่เป็นแบบเนี้ยอยู่ในสังคมเกมเราอะในเกมที่พวกคุณเล่นกันอยู่อะมันมีคนที่สติสติปัญญาอยู่แค่เนี้ยอยู่ในเกมของเราอะครับ ผมเสียใจนะครับจริงๆนะครับเพราะว่าไอ้เหี้ยแค่มีคนมาโพสต์ถามเนี่ยว่าเกมจะปิดแล้วเหรอมึงโพสต์กันเป็นสิบสิบโพสต์เลยบ้าเปล่าไอ้เหี้ยกูก็แค่หมั่นไส้กูเลยไปคอมเมนต์สักโพสต์หนึ่งกูกะไว้แล้วไอ้เหี้ยว่าแม่งต้องมีคนคอปไอ้สัตว์แล้วก็มาอ้างว่าอ๋อเพราะผมทำเกมนี้มาเป็นสิบสิบปีคนก็เลยเชื่อทุยกูไม่ได้ลง official เลยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ผมไม่ได้ลง official สักนิดเลยนะครับผมผมลงเอ่อเอาเฟซที่ผมไม่เคยมีตัวตนอยู่ในเกมนี้ไปโพสต์ด้วยครับผมไปโพสต์ได้ซ้ำมันบ้าหรือเปล่า ผมไม่ได้ผมเอาเฟซที่มันไม่มีตัวตนในแบบมันมันเป็นเฟซส่วนตัวผมนะครับผมไม่ได้ลงใน official ที่ผมเล่นเกมนี้เลยเว้ยทุกคนผมก็เลยงงว่ามึงเอาเหี้ยอะไรคิดกันมานะไอ้สัตว์แล้วไปเชื่อแม่งเกิดกูโดนปลอมเฟซมามึงก็เชื่อกูดูแล้วเนี่ยถ้าอยากไม่ให้เกมปิดกูกูดูแล้วนะถ้าเกิดมี official ทางเกมเนี่ยทักมึงไปอ่ะแต่ไม่ใช่ official จริงๆของเกมหรอก นะครับทักมึงไปบอกมึงว่า ตอนนี้เกมเศรษฐีกำลังถูกปิดถ้าทักมันไปนะให้คุณช่วยโอนมาสามร้อยวอเพื่อที่จะให้เกมเปิดต่อได้แล้วเราจะมอบไอเทมการ์ดระดับตำนานและ costume ให้กับคุณมันโทนแต่ดีเลยไอ้เหี้ยพวกเนี้ยอย่างโง่มึงเชื่อกูดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแน่ๆเพราะว่าถ้าเกิดกูไปคอมเมนต์แค่นั้นแล้วแม่งเชื่อไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง คือมันมีมาตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่สมัยที่ผมทำเกมนี้ใหม่ๆนะ เมื่อก่อนเนี้ยผมบอกว่าผมมีโปร แม่งยังมีคนทักมาซื้อเลย ถ้าผมเป็นมิจฉาชีพนี่ผมได้เงินไปหลายบาทแล้วไอ้สัตว์ จริงๆ ถ้าผมเป็นมิจฉาชีพอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมดูแล้วเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยพวกนี้มันเชื่อเหี้ยอะไรง่ายนะครับ ส่วนใครที่อยากจะออกจากตลาดเกมนี้ครับ อยากจะเลิกนะครับ อยากจะมาอยู่ในตลาดของบอร์ดเกมนะครับ ตอนนี้ผมมีแผนที่จะขยายร้านทอดกระโลนบอร์ดเกมอยู่นะครับ ขยายมันใหญ่ขึ้นนะครับ ทำ clubhouse มุมนั่งชิลนะครับ ห้อง วี ไอ พี นะครับ ในเรามี location แล้วนะครับผม ตอนนี้เราเหลือแค่คนร่วมหุ้นนะครับ แล้วก็เงินทุนนะครับผม ซึ่งใครสนใจนะครับ ก็สามารถทักไลน์ใต้ description นี้มาได้นะครับผม มาถามรายละเอียดแล้วก็แบบแผนธุรกิจได้นะครับผมนะ เพราะว่าผมการันตีเลยครับว่า margin ก็ดีครับ ทุกอย่างดีหมดนะครับผม ผมวางแผนไปหมดแล้วนะครับ มาดูรูปแบบธุรกิจได้นะครับผมพร้อมรีวิวไปดูที่หน้าอะไรอะ ไปดูที่หน้า ชิบหายละ กูไปตรงนั้นไม่ได้ กูต้องมาตรงนี้ก่อนไหม กูไปตรงนั้นไม่ได้นี่นา มานี่ก่อน ไปดูที่หน้า IG ผมนะครับผม รูปรีวิวต่างๆนะครับ ผมเอาลงไว้ที่หน้า IG ผมแล้วนะครับ สามารถไปดูตรงนั้นได้นะครับผม ลงแม่งเลยไหมล่ะไอ้เหี้ย เอาไปแม่งเลยเอากูไม่รู้อะเออ ลงแม่งเลยเอานี่ ปึ๊บ เออ ใส่แม่งไปเลยสัตว์ ไปดูที่หน้า IG ผมได้นะครับ รีวิวเกี่ยวกับเอ่อเรื่องร้านนะครับผม target ต่างๆนะครับ ใน IG ผมมีในหน้าไฮไลท์นะครับ ลงไว้ให้ดูนะครับ ชิปหายแล้วกู เอื้อ ยังรอดอยู่ นี่ขนาดกูเล่นโง่ๆนี่ไอสัตว์ หรือกูโง่จริงวะไอ้เหี้ยแต่ผมเห็นไหมมึงดูมึงดู meta ดิ มึงดู meta เกมดิ สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย เออ เออ กูยังรอดอยู่ กูยังไม่ตาย เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ ทักไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม ตอนนี้ผมต้องการขายหุ้นให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะผมถือไว้อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเพื่อนร่วมหุ้นเราแล้วคนหนึ่งนะครับ เป็นคนในเกมเศรษฐีเหมือนกันนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแบ่งกันรวยครับทุกคน ผมมั่นใจว่าธุรกิจนี้มันไปต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับ เพราะ เอ่อ ตลาดบอร์ดเกมมันกำลังจะใหญ่ขึ้นเว้ย ในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครลองไปศึกษาดูก่อนก็ได้ครับ ค่อยเข้ามาครับผม ว่าตลาดบอร์ดเกมมันใหญ่ขึ้นจริงไหมนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะนี้ได้แล้วก็เราไม่ต้องไปทำ tie-in หรือว่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีช่อง YouTube ต่างๆ เขาทำให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงปัจจุบันนะครับ ทั้งช่องหลายๆช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรับทราบนะครับ เอ่อ เทพลีลาอะไรพวกนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่สนใจก็ทักผมมาครับ ส่วนพวกโง่ๆก็โง่ต่อไปนะครับ กับเกมนี้นะครับ ไอ้ควาย ไอ้สัตว์ แล้วเดี๋ยวกูจะมาขายตัดราคาให้มึงได้เจอกันทั้งสติกเกอร์ แล้วก็ อ่า แล้วก็ ไอ ดี เกมนะครับ ใครที่จะสนใจจะมาเล่นหรือว่าจะรอการกลับมานะครับ รอซื้อ ไอ ดี เกมนะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ แล้วกูก็จะรับซื้อขายให้ราคาที่ดีที่สุดด้วยนะครับ กูบอกเลยนะครับ มึงเตรียมตัวเจอกูได้เลยครับ ไอ้หนังหมา แล้วก็ไปกดติดตามเพจ ManoTV กันไว้นะครับ แล้วก็ฝากช่องเพลงมโนเพชรกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์อะไรเสร็จแล้วจะปล่อยเพลงใหม่ให้ได้ฟังนะครับ ตอนนี้เราโดนขโมย เอ็ม วี โดนขโมย beat ไปหมดเลยนะครับไอสัตว์เอ้ย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับมรสุมแม่งเยอะชิบหายปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วฝากทุกคนด้วยนะครับผม ใครที่ยังสนับสนุนกันอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ support นะครับที่จ่ายให้ผมทุกเดือนนะครับทำให้ผมมีตังค์ซื้ออาหารแมวนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไอ้ควาย